990 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง990 บาทนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังตามหาสว่านนะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะสมมากๆเลยนะคะ ไว้เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนนะคะ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ด้วยนะคะ ขนาด 54 โวลต์มาใหม่เลยนะคะ แถมในกล่องนะคะ มีถาดให้ 2 ก้อนนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จเราอุปกรณ์ในกล่องนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะแยกซื้อนะคะ เราก็ขายนะคะ ราคานะคะอยู่เพียง 890 บาทเท่านั้นนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็เพิ่มแค่ 100 บาทสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากจะได้ของแถมนะคะนี่นะคะ เป็นชุดบล็อกขันน็อตเพดานนะคะ มีปลายแม่เหล็กในตัวนะคะ 5 ดอก 5 ขนาด พร้อมชุดบล็อก Aiwa 2 หุน 3 หุนนะคะ รวมเป็น 990 บาทนะคะ ตามที่แจ้งไปเบื้องต้นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีตัวหนอนนะคะ มีดอกไขควงนะคะ 6 ดอก 6 ขนาด มีดอกยาวมาให้ 1 ดอก แล้วก็ตัวข้อต่อบล็อกนะคะ แล้วก็ดอกเจาะเหล็กเจาะไม้ให้อย่างละ 3 ดอก 3 ขนาด ดอกไขควงจิ๋วนะคะ 1 แผง แล้วก็มีตลับเมตรให้ 1 อันนะคะ ตัวนี้นะคะงอได้ด้วยนะคะ เข้าตามซอกตามซอนได้เลย โอเค มาดูตัวแบตเตอรี่กันนะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะจะให้มา 2 ก้อนอย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบใหม่นะคะ เป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ก่อนจะเป็นแค่ทรงสามเหลี่ยมเท่านั้นนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ ข้อดีของมันนะคะ ก็คือจะใช้ได้นานขึ้นนะคะ แล้วก็แรงขึ้นด้วยนะคะ โอเค มาดูตัวสว่านกัน สว่านตัวนี้นะคะ เริ่มจากตัวนี้เลย ตัวนี้สามารถสโลว์ตามแรงมือกดได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเรากดเบา มันก็จะช้านะคะ ถ้ากดแรงก็เร็วเลยนะคะ ตัวนี้ปรับรอบได้ ปรับซ้าย ปรับขวาได้นะคะ นี่นะคะ แค่ดันไปเฉยๆอีกด้านหนึ่งเนาะ มีไฟ LED ให้นะคะ เวลาเราขันตอนมืดนะคะ จะได้เห็นนะคะ รอบนะคะ มีทั้งหมด 2 รอบ อันนี้รอบเร็วนะคะ ดันลงมานะคะ นี่ทำมาแบบไหนนะคะ มันจะแน่นหน่อยนะคะ บางรอบบางรุ่นมันจะหลุดนะคะ อันนี้ก็เป็นรอบช้านะคะ เบอร์ 1 ฟังจากเสียงนะคะ ชัดเจนเลย รอบเร็วนะคะ นี่นะคะ รอบช้า เร็วนี้คือจะแรงมากๆเลยนะคะ มาดูด้านหลังกัน ตัวนี้นะคะ มีโค้ดบอกนะคะ รอบช้านะคะ จะอยู่แค่0ถึง500 รอบต่อนาทีเท่านั้นนะคะ รอบเร็ว0ถึง1,400 รอบต่อนาทีนะคะ เทคโนโลยี by Japan แท้ๆนะคะ ของแท้นะคะ ต้องมีโค้ดบอกนะคะ ของ Enzo นะคะ ตัวนี้นะคะ torque นะคะปรับมาใหม่มีตั้งแต่เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 25 torque เลยนะคะสำหรับอันนี้นะคะจะเปลี่ยนเป็นเจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนนะคะ ปรับมาเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไขควงธรรมดานะคะอันนี้เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเจาะปูนกันให้ดูนะคะ นี่นะคะ เราใส่ดอกใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ใส่ง่ายๆเลยแค่ใส่เข้าไปแล้วเราก็จับตรงหัวก็ได้นะคะเราดัน หรือจะหมุนตรงหัวเพื่อใส่ดอกก็ได้นะคะ โอเค เริ่มเจาะปูนให้ดูเลย นะคะเจาะแป๊บเดียวเอง โอเคนะคะทวนราคาอีกรอบนึง ตัวสว่านแบต Enzo นะคะ ตัวนี้นะคะ 54 โวลต์ราคาเพียง 890 บาทนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ชุดของแถมนะคะ 2 อย่างนะคะ รวมเป็น 990 บาทเท่านั้นนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ